สวัสดีครับ พบกับเราช่องพลายออมทรัพย์น้องชมพู่นะครับ นี่ครับผมก็วันนี้ อากาศร้อนนะครับ เช่นเคยครับ พ่อควานก็พาน้องชมพู่มาอาบน้ำนะครับ อาบน้ำแล้วก็จะพาไปกินกล้วยที่บ้านนะครับ
กว่าจะมาถึง
นอนลงนอนลง นอนลงดิ
เอาลง
นี่สาวน้อยของเราก็จะเล่นแรงนะครับ ถอย เเบนไว้เบน นอนลงหนีอย่าไป
อยู่ตรงนี้เฉยๆ
นี่ครับตัวเล็กของเราก็มาตามด้วยนะครับ
อุ้ย
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
วันนี้สวัสดีไหมสวัสดีสวยลูกวันนี้ สวัสดีครับ
วันนี้เรามาอยู่ช่องครับนี่ครับ
ช่องอะไรลูก
ไทยออฟซามน้องชมพู่นะครับ
ครับนี่ครับ น้องอนิวนะครับ เจ็บลงเจ็บลง นอนลงดิชมพู่
ยับ
เร็วๆจะได้ไปกินกล้วยเร็วๆ
ยับ
เจ็บลง เจ็บลงไปนี่ออกมามันจะเปียกลูก ให้ชมพู่เล่นคนเดียวพอหนูไม่ต้องเล่นหรอก
เฮ้ยเดินแถวๆนี้ชมพู่
วันนี้อากาศร้อนนะครับ
ครับ
อากาศร้อนมากๆเลยวันนี้ไม่หนาวแล้วนะครับ
ไป
จะหนาวเฉพาะตอนเช้านะครับ
ไป
หนูควานน้อยของเราก็ จะสั่งน้องชมพู่อย่างเดียวเลยนะครับ ถอยเบนไว้ถอย ถอย
ไป เออ ไป
นิวอย่าลงไป มันจะเปียกหนูไม่ต้องไป นอนลง แยบลงไป แยบลง
อยู่แค่ตรงพื้นก็พอแล้ว
เร็วๆเอาให้หายร้อนก่อนค่อยไปเร็วๆ ชมพู่เราก็จะร้อนหน่อยนะครับวันนี้
ไป
เห็นเป่าน้ำลายใส่เต็มตัวเลยนะครับเมื่อกี้ อากาศร้อนนะคร
ไปั
บ
ไป
อาบน้ำให้แม่แม่
ไป
FC ดูนะครับ
ล้างมีดก่อน
อาบน้ำดีๆชมพู่จะได้มี FC มาติดตามเยอะ
ไป
ๆนี่ครับ ถอยนอนลงดีๆ
นอน
นอนลงไปนอนลง
ไป
แจบลง นอนลงดินอนลงดิ เบียนไว้ น้องลงไป ลงลง โอ้โหสบายใจเลยนะครับ ถอยดินดิถอยถอยมามา มา มาไปนะ มา มามามา มาไปนะ ตอนนี้ก็อาบเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราพาน้องชมพู่ไปกินกล้วยนะครับ โอ้ย ไปแล้วครับ เนี่ยจะถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวไปรอถึงบ้านนะครับผม กินกล้วยหวานๆครับผม ย่อขาดีๆ สวยด้วยเสียง นี่นะครับ ชมพู่ จับไปถึง บนสูง
ครับ
ชมพู่สวัสดีค่ะก่อนเร็วย่อขาก่อนสวัสดี FC ก่อนลูก นี่ครับ ต่อไปจะให้ชมพู่ยกสองขายกสองขาขึ้นสูงเลยขึ้นสูง ยกสองขา ขึ้นเลยขึ้น ขึ้นสูง ยก สูงนานๆเลยสูง ขึ้นสูง
เอ้ย
ถอยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถอย ถอยมา
รอก่อนถอยก่อน
เนี่ยมาไปนะ มา มา วนสูง action เร็วสูง ขึ้นเลย ยกสองขาโชว์หน่อย
โชว์ก่อนโชว์ก่อนเดี๋ยวได้กินโชว์ก่อน
สูงเลยดิสูงก่อนลูก ยกสองขาอู้ นี่ครับ สาวน้อยของเราเก่งไหมเก่งนะครับ
เก่งมากเลย
ถอย ถอยมา มา มา บนสูง กอดกอดก่อนกอดกันก่อนกอดกันก่อน แม่ลง ยกข้อก่อนเลย จะยกข้อขึ้นไหมครับแม่ลง แม่ลง เดี๋ยวจะให้น้องชมพู่ยกข้อนะครับ บนสูงลุกขึ้น <laughs> ไม่ยกนะครับ สงสัยจะหนักครับ บนสูง action สูงบนสูง ใจดีนะครับน้องชมพู่ของเรา เอาหวัดดีสวยเลยหวัดดีสวย ย่อขาด้วยเลย ย่อขาดีๆย่อขาสวยๆมาลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นก่อนนี่ก็เป็นการทบทวนความจำนะครับ ยกหัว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 ก่อน ยกหัวเต้นก่อนเร็วยกหัวบนสูงยกหัวยกหัว โยกก่อนเร็ว ยกหัวก่อน ยกหัวก่อนโยกก่อนเร็วยกหัว ยกหัว ยกหัวก่อนยกหัวก่อน ยกหัวยกหัวบนสูงยกหัว นี่นะครับอ้าปาก ทีนี้มาดูเลยนะครับ กล้วยนะครับมานี่หลังจากตอนเช้าแล้วก็ เอาให้พ่อใหญ่กินแล้วครับ นี่ครับ หลังจากตอนเช้าก็ให้พ่อใหญ่กินไปแล้ว นี่ก็เอามาให้น้องชมพู่กินต่อนะครับ ว่า ชมพู่เพิ่งมานะครับ ชมพู่เพิ่งมาจากป่านะครับ โอ้อ้วนเลยครับวันนี้ ยิ่งอ้วนยิ่งสวยนะครับสาวน้อยของเรา FC ท่านใดต้องการมาหาก็ ติดต่อมาเลยนะครับ น้องชมพู่ของเรา สวยไหมครับชมพู่ อ้วนมากเลยนะครับตอนนี้อ้วนมากกว่าเก่าตั้งเยอะเลยนะครับ จากเดิมนะครับอ้วนจากเดิมเยอะเลย ก็ฝาก FC ใจดีทุกท่านติดตามชมเยอะๆนะครับ ช่องพลายออมทรัพย์น้องชมพู่นะครับผม ก็ นี่นะครับ สาวน้อยของเราก็ กินอย่างสบายใจนะครับกินคำใหญ่นะครับ เอา
ชมพู่
อ้าว ดูนะครับ นี่ครับเริ่มรักกันแล้วนะครับ
กินนี่
เอา
เอา
เราจู้พอแล้ว ตุยนุ้ยของเรานี่ รู้สึกว่าจะรักชมพู่มากเลยนะครับ พ่อมีช้างงานะครับ แต่ไม่รักนะครับ มารักชมพู่อีกนะครับ ตุยนุ้ยของเรา อยากได้ชมพู่นะครับ ไม่ให้นะจ๊ะชมพู่เป็นของออนิวนะครับ น้องออนิวอยากป้อนนะจ๊ะเอาหวัดดีก่อนเร็ว ขยับไปอีกลูกขยับไปใกล้เอาหวัดดีก่อนชมพู่หวัดดีก่อน สวยๆย่อขาด้วย ย่อขายังไงย่อขาสวยๆนี่เอาออนิวเอาไปให้พี่ชมพู่เร็ว โอ้อะ เป็นไง รักชมพู่ไหม จับชมพู่เร็ว เอาชมพู่รักออนิวมากเลยนะ มาพอแล้วหมดแล้วหมดแล้วมันเหลือแต่อันดิบลูก ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ หมดแล้วหมดแล้วเดี๋ยวเหลือแต่อันดิบเดี๋ยวค่อยกินไหมลูกมานี่มามามา มาพี่นะ มานั่นนั่นเอาอันดิบจนได้นะครับถอย มาถอยมา เย้ โอเค นู่นนะครับจะเอาอันดิบนะครับแต่เราไม่อยากให้กินเยอะนะครับอันดิบ เดี๋ยวเขาจะท้องอืดนะครับ อ่ะก็ขอ จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ FC ทุกท่านนะครับ นี่ครับ bye bye ก่อน bye bye บนสูงบน ชมพู่ bye bye ก่อนบนสูง ยกสูงยกสูง สูงเลยสูงยกขาสูง bye bye นี่นะครับ สวัสดีครับ